อันนี้ก็ที่พ่อซื้อได้เนี่ยไอ้เฮ็ดงานอยู่บริษัทเอกชนเนาะ
ครับ
เฮ็ดเป็น10 ปี พ่อมาถามคำหนึ่งว่า มีเงินเก็บอะไรล่ะ โอ้จุกเลยคำนี้พ่อถาม <laughs> ก็เลยตอบเราแบบบนนั้นเลยผมมีในบัญชีมี85 บาทตัว <laughs> เราก็เลยบอกว่ามาเลี้ยงควาย จุดพีคนะจุดเปลี่ยนผันชีวิต
มา ยิน
อันนี้เจ้าคันเทพครับ
ขันเทพนะครับเนาะ
ครับ
ขันเทพสายพันธุ์มาจากทางไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกของเก้าเจริญครับผมแม่เพิ่นเป็นแม่ไอ้ ชมดาวครับผมสายใบยก ครับผม
ตัวนี้นะครับ
ครับตัวนั้นจะโดดเด่นด้วยความสูง ครับผมหน้าตาวงเขาครับตัวนี้19 เดือนครับ
19 เดือนแล้วนะครับเนาะ
ครับผมสูง154
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งควายงามอยู่ที่ คอกของพี่พงษ์นะครับควายงามครับทางบ้านหนองใสนะครับอุดรธานีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับผมพงษ์นะครับผมลูกชายพ่อสีครับอยู่บ้านหนองใสครับผมครับ
พี่พงษ์มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ
มีครับ083ครับ148 3353ครับ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้เฮาก็ให้งานเรียบร้อยแล้วครับเนาะ
ครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ้งควายครับไป
จะพาไปเบิ่งควายนะครับเนาะ
ฝนตกดูเลยครับช่วงนี้
ตกครับตกวันอาทิตย์เลยครับเนาะ
ครับ นี่ครับแปลงหญ้าครับ
เป็นหญ้าครับเนาะ
อันนี้หญ้าขนครับ
หญ้าขนก็มีนะครับหญ้าแพงกอล่าก็มีป่ะครับ
ครับ ครับแพงกว่าก็มีแต่ว่าถ้าจะให้ดีนาฝนนี่สู่หญ้าขนบ่ได้ครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะทนน้ำได้หลายกว่าหญ้าแพงกว่า ครับ
อ๋อ ตอนนี้กำลังเล่มหญ้าอยู่ป่ะครับ
ครับ อันนี้ช่วงแรงๆครับ บ่ค่อยกินดอกออกมาให้เพิ่นเหี่ยวซื่อ
ครับ
ให้เพิ่นรีแลกซ์ผ่อนคลายซื่อ
ตอนนี้อยู่คอกเฮามีจักโตครับควายเฮา
ครับ มี4ตัวไหมครับ
ที่โตนะครับเนาะ
ครับผม จะมีตัวแม่2ผู้2ครับผม
ครับ
กะล่าสุดกะมีน้องคันเทพครับได้เดือนกว่าครับเดือนกับ10 มื้อ
ตัวใดครับตัวที่ยังเรียนอยู่ครับ
ครับผมกำลังหาว <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวเอามาใหม่ครับตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กอุทัย ครับปีกว่า
ครับ
บวกกับสายดาวซีพีครับผม
ครับ เดี๋ยวก่อนเฮาสิลงไปเบิ่งพี่พวกนี้เริ่มต้นเลี้ยงควายมาโดดมาเลยครับนี่
เอาจริงๆไอ้ผมเบิ่งซอยพ่อมากกับ5-6 ปีอยู่เด้แต่ว่าผมมาออกจากงานจากงานเอกชนเนาะก็ได้ประมาณ3 ปี
ครับ
จริงๆมาเล่นเริ่ม2 ปี3 ปีนี่แหละครับผม
ครับ
ที่เล่นเต็มโตครับ
เรียกว่าเต็มตัวเลยใช่ไหมครับ
ครับ ก็เลยแยกออกมาจากพ่อ
พ่อสีนะครับเนาะพ่อสี
ครับแมน
ควายงาม
ครับ
เมืองอุดร ต้นกำเนิดของ
เก้าเจริญ
เก้าเจริญนะครับเนาะ
ครับผมแม่ท่องครับ
ครับ เข้ามาต้นกำเนิดเนี่ยเราสู้ฟังให้ฟังนะครับว่ามันหมายถึงตรงไหนครับเป็น
ครับ
มีที่มาที่ไปอย่างไร
คือ เก้าเจริญบ่ครับที่แรกพ่อกับผู้พันไปได้แม่เขาฮักมา
ครับ
ครับจากอุทัยครับผม ครับเลยมาผสมกับเจ้าแบงค์
อืม ครับ
คือซึ่งเป็นพ่อของเก้าเจริญ
ครับ
ครับผม ก็เลยเป็นควายลูกคอกเฮาเนี่ยครับผม
อืม
ครับ
แล้วก็
แม่เขาฮักตอนนั้นซื้อมากับราคาประมาณ 350,000 ครับ
โอ้ครับ
ซึ่งเป็น สายต้นๆนะที่พ่อ ไปเอามานะครับอุดรนะที่ไปเอาสายอุทัยมาครับก็ได้หลายตัวนะลูกของแม่เขาฮักครับผม
ครับ
ครับก็มีแม่น้องเก้าเจริญตัวหนึ่ง ซื้อพรทิพย์ครับ อาจารย์สุรินทร์มาขอแบ่งไป
ครับ
ครับผมตอนนั้นแบ่งไปตอนอายุ11เดือน ในราคา 550,000ครับ
อืม
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับน้องสาวเก้าเจริญและเป็นน้องสาวของพรทิพย์แล้วครับ
ครับ
ซื้อแม่หางกินครับเพราะว่าเพิ่นหางขาด ตั้งซื้อหางกิน
อืม
ตัวนี้ก็ขายไป 1.5 ล้านแล้วครับผม
โอ้
วังอาทิตย์ที่แล้ว
เพิ่งขายไปนะครับเนาะ
ครับเพิ่งขายไป ครับ
สังเกตฟังเบิ่งมาเนี่ยควายของพ่อสีเฮานี่ มีตัวค่อนข้างมีราคานะครับเนาะพอถึงเนาะเห็นครับ
ครับ ครับผมครับ
แสดงว่า วิธีการที่เฮาได้ควายที่เหลืออยู่ในคอกมาเนี่ย
ครับ
เรามีต้นแบบวิธีการมาจากพ่อภาษีเฮานะครับเนาะ
ครับ จริงๆพันธุกรรมนะครับสำคัญสุดครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นน้ำเลี้ยง ครับผมการเอาใจใส่ครับผม อันนี้เจ้าคันเทพครับ
ขันเทพนะครับเนาะ
ครับ
ขันเทพสายพันธุ์มาจากทางไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกของเก้าเจริญครับผม แม่เพิ่นเป็นแม่ไอ ชมดาวครับผมสายใบยก ครับผม
ตัวนี้นะครับ
ครับตัวนั้นจะโดดเด่นด้วยความสูง
อืม
ครับผมหน้าตาวงเขาครับ
อายุเพิ่นหลายปานใดครับเนี่ย
ตัวนี้19เดือนครับ
19 เดือนแล้วนะครับเนาะ
ครับผมสูง154
โอ้
ครับ
แต่ว่าเป็นแต่ใหญ่ขึ้นเป็นหนาสูงเป็นหนานะครับเนาะนี่
ครับผม
จากลักษณะของเพิ่นนะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องเบิ่งเอาแล้วครับเด้อเนี่ย
ก็ ประสบการณ์เคยไปงานประกวดอยู่ร้อยเอ็ดครั้งหนึ่ง ครับปีที่แล้วเดือนธันวานะครับผม
อืม ครับ
ครับ
ลักษณะเด่นของเพิ่นอีกมีอย่างอีกครับที่เห็นเด่นชัดแน่ครับ
ที่เด่นนะครับที่ผมมาคือโครงสร้างครับผม ครับแข้งขาใหญ่ ลำตัวเพิ่นก็เป็นสี่เหลี่ยมดีไหมครับเบิ่งสี่ด้านก็ ถูกใจนะครับผม
ครับ
แล้วก็อกบข้าวกว้างครับผม
ครับ
ขาใหญ่ หน้าตาเพิ่นคือพอ
พอนะครับ
ครับ
ข้างหลังเป็นไงครับหลัง
หลังกะตรงครับผม หลังตรงไข่หำกะตรงครับ
ครับเบิ่งดูใกล้ๆครับ
ครับ
ยังอยากกันได้ครับน้ำ
ครับ เดี๋ยวก้าวเดี๋ยว
ตื่นกล่องแบบ
หลัง หลังหลัง หลัง
มึงชมมาแล้วครับพี่น้องครับ
รออายุเพิ่นจัก2 ปีกว่าครับค่อยจะผสมได้ ครับตอนนี้ก็เพิ่ง19
ผมครับ
เดือนครับ
ครับ
อาจจะต้นปีหน้าแล้วครับผม ตั้งปณิธานว่าจะเป็นพ่อพันธุ์ไหมครับในครับของคอกแล้วก็ในเขตนี้
พ่อพันธุ์ของคอกของเฮาเลยป่ะครับ
หวังว่าเกษตรกรน่าจะผสมได้ครับแบบไก่จังซี่นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ ไอ้พ่อเพิ่นไปก็บ่มีตัวผู้จับสัตว์ <laughs> ครับก็เลยว่าจะเอาลูกเพิ่นไว้ครับผมไว้พัฒนาให้พี่น้องเกษตรกรแถวบ้านใกล้ๆเฮานี่
อืมครับ
อันนี้น้องชายเพิ่นครับ
ใช่ครับ
ลูกเก้าเจริญด้วยกัน
ครับ
ครับอันนี้เพิ่งได้เดือนกว่า
ซี่ยังครับตัวน้อยๆเนี่ย
ตอนนี้ชื่อไอ้เหนือเมฆครับ
เนื้อเมฆป่ะครับ
เจ้าเหนือเมฆครับน้องขั้นเทพครับ
เป็นน้องของขันเทพนะครับ
ครับ เพิ่งได้เดือนกว่า
เป็นซ่องลึงกันนะครับเนาะ
ครับเข้ากันได้ดีฮักกันเยอะ
โอเคครับ
ครับ ตัวนี้จะเป็นแม่ชมดาวครับผม
ชมดาวครับ
ครับ แม่ชมดาวลักษณะเด่น ของตัวนี้ผมมักความสูงเพิ่นไหมครับ
ครับสูงเท่าไหร่ครับไอ้
ตัวนี้157ครับ เป็นลูกของใบยก
ของใบหยกเลยครับเนาะ
ครับผม
ความสูงมากเลยครับ
อันดา ครับ
ลักษณะดีครับ
หลังหลัง หลังหลัง หลัง ตัวนี้ผมไปได้มาจากไอ้จังหวัดสกลครับ
ครับ
ครับ ไปได้มาจากไอ้เสี่ยสอครับเพิ่นแบ่งให้
ครับ ครบนะครับเนาะ ลักษณะเพิ่นเด่นชัดครบทุกอย่างครับเนาะ
ครับ หลังก็ดีไหมครับผมหน้าตาเพิ่นก็ดี ครับ
ตัวนี้รอบผสมครับ
ครับ วันที่15นี่จะขึ้นรอบ2ครับ
เพิ่นจะไปผสมกับไผครับเนี่ย กับตัวใดครับตัวใดครับ
ไอ้ ท้อง3นี่ผม เบิ่งจุดด้อยเพิ่นแล้วเพิ่น ก็มีจุดด้อยอยู่ผมอยากไอ้เติมอยากเสริมความยาวเพิ่น
ครับ
คือคิดว่าจะเอาเบิ่มพันล้านใส่
เบิ่มพลานไซนะครับเนาะ
ครับผมเพราะว่าผมใส่เก่ามา2ตัวแล้วก็เลยอยาก เปลี่ยนเบิ่ง การพัฒนาว่าเพิ่นจะส่งลูกแบบใดครับก็เลยอยากลองอยากเปลี่ยนว่าใส่เบิ่มพันล้านครับ เพื่อจะได้ความยาวอีกครับผมแต่ว่าความสูงเพิ่นได้แล้ว
ครับ โอ้ทรงหนังหนาซะเยอะเลยครับเนาะ
ครับหนังหนาซาใหญ่ครับ มันลึกไหมครับ ทองสามมันแฮงจะลึกกว่านี้
วิธีการเลี้ยงควายคอกเฮานี่เป็นจั่งใดเนาะครับ
ก่อนอื่นนี่ครับเราต้องเตรียมมาแปลงหญ้าครับผม ก็อย่างตัวอย่างผมมีควาย4ตัวนะครับเนาะผมก็ปลูกหญ้าประมาณ 4-5 ไร่ ครับผมหญ้าที่ปลูกก็คือพวกหญ้าขน
ครับ ครับ
ครับผมก็มีหญ้าหวานพร้อมแล้วก็หญ้าแพงโกลาครับ
ครับ
ยามมื้อเช้านะครับการเตรียมหญ้าผมก็สิเตรียมแต่เช้าเด้แต่โมงหนึ่งก็ตัดไว้4เข่ง5เข่ง
ครับ
ผมก็ไปเฮ็ดงานประจำของผม
ครับ
ครับผมก็เอาควายออกคอกบัดนี้ ประมาณจัก4โมงเช้า4โมงเช้าเนาะแดดมาแห้งๆนี่ผมก็เริ่มมาเก็บเข้าคอก
ครับ
ครับผมบัดนี้ผมก็ไปเฮ็ดงานค้าขายเฮาตามปกติ
ครับ
ครับผม แล้วก็ ช่วงแลงอีกครับช่วงแลงเฮาเสร็จจากงานเฮาปุ๊บผมก็มาตัดอีกรอบสอง ครับ ก็เป็นระบบครับเช้าแลงทีละบ่ได้ยากได้เลี้ยงควายงามครับ
แม่นอยู่ครับเนาะ
ครับ
คันเราจัดระบบระเบียบวิธีการดีๆแล้วมันก็น่าสิเดินไปได้โดยที่เราบ่ต้องเป็นภาระหลายเนาะครับ
ครับ ครับแต่ก่อนนี่ผมจะใส่แบบนี้เด้ไปหาตัดหญ้าทางอื่น
ครับ
ครับซึ่งมันบางทีเราไปเจอหญ้าที่บางทีมันอันตรายเพื่อเขาฉีดยาอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ก็เลยมากลับโอ้บ่ไหวแล้วก็เลยมาวางแผนคุยกับพ่อ พ่อเรามาปลูกหญ้าอยู่นาเราเป็นหยัง ก็เลยมาวางแผนครับผม ของพ่อก็ 7-8 ไร่เนาะควายเราหลายของผมก็มีอยู่4ตัวผมก็ปลูกของผม ครับแล้วก็มีการใส่ปุ๋ยดูแลครับผมมีระบบน้ำ ครับ
ก็คือแต่พี่ตะกี้เป็นนาข้าวบ่ครับหรือเป็น
ครับเป็นนาข้าวก็เลย
เปลี่ยนเป็นนาหญ้าไปเลย
ครับก็เลย <laughs> เซาเฮ็ดนาครับผมเดี๋ยวนี้ก็เลยมาปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าเลย
ครับ
ไว้สำหรับให้ควายเรากินมีใครไปถามซื้อบ่ครับ
ไอ้หญ้าบ่ครับ
ครับ
หญ้าก็มีมาขอพันธุ์อยู่ครับแต่ว่าก็ได้แบ่งให้อยู่ ครับผมก็มีพวกหญ้าหวานหญ้าแพงโกลากับไอ้มีฟางครับก็เตรียมฟางไว้
อืม ครับ
ครับผมจะมีหม้องเก็บฟางไว้ให้
เราต้องกินสลับกันแม่นบ่ครับ
ครับผมต้องมีฟางกับหญ้าครับผมเพราะว่าบางทีกินแต่หญ้าหลายมันก็ถ่ายเหลวนิดนึงครับผมเราก็ให้เพิ่นกินอาหารหยาบนิดนึงครับ
อืม ครับ
จริงๆเราต้องวางระบบให้ดี
ครับ
ครับผม
พี่พงษ์มีวิธีการเลี้ยงจั่งใดครับเพื่อให้ควายเราเป็นควายที่ งามลักษณะดีลักษณะเด่นนะครับ
ถ้าเป็นควายงามนี่พี่จะเน้นเรื่องการกินไหม
ครับ
การกินแล้วก็ คือหนึ่ง เราต้องเตรียมพวกอาหารเสริมก็มีบ้างครับ
ครับ
ครับผมหลักๆก็คือหญ้าฟางล่ะ แต่ว่าบางถ้าเป็นสายพันธุ์ประกวดเราก็มีเสริมอาหารข้นนิดหน่อยพวกยาบำรุงก็บ่ให้ขาดครับผม อันนี้ก็ที่พ่อซื้อได้เนี่ย
ครับ
พ่อสีแล้วก็ตรงนั้นอีก2ไร่
ครับ พ่อเพิ่นซื้อไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ อันที่เมื่อกี้เราซื้อตึกกันเนี่ย ที่อ้ายว่าอยากไปปรับปรุงนั่นล่ะ
ที่ว่าไปเฮ็ด
ครับเป็นตึกเก่าตึกมือสองแล้วอ้ายไปเฮ็ดขายอ้ายขายกับข้าวได้เนี่ยขายส้มตำไก่ทอดกับทอดลูกชิ้น
ครับ อยู่หนองนาคำบ่ครับ
หนองนาคำ ครับ ก็เงินจากขายควายนี่ล่ะ
ผู้ใด ไกลไปไกลมาก็แวะอุดหนุนได้ครับเนาะ
ครับ
<laughs> บรรยากาศดีครับเนาะ
ครับ ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งครับ เราเลิกงานมาเราก็มาอยู่กับควายอยู่คอกควายครับ
ครับ
ครับ
ผมว่าวิถีชีวิตจั่งซี้มันก็ดีนะครับบ่ต้องไปอิหยังหลายนะครับเนาะ
ครับ
เลี้ยงดูแลเขาไปแล้วก็ฮอดยามเขาเป็นพอได้แบ่งไปนำ
ครับ
พอได้เป็นรายได้เพิ่มอีก
แต่ก่อนนี่อ้ายเฮ็ดงานอยู่บริษัทเอกชนเนาะ
ครับ
เฮ็ดเป็น10 ปี พ่อมาถามคำหนึ่งว่า มีเงินเก็บปานใดล่ะ โอ้จุกเลยเดะคำนี้พ่อถาม
อืม
ก็เลยตอบเลาแบบบ่นั่นเลยผมมีในบัญชีมี85 บาทบ่ <laughs> ก็เลยบอก เลาก็เลยบอกว่ามาเลี้ยงควาย จุดพีคนะจุดเปลี่ยนผันชีวิตครับมาอยู่จุดแบบที่เราเคยอยู่แต่น้อย
มา ครับ
ครับผม เคยเลี้ยงควายบ่คิดว่ามันจะมาแบบเป็น สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ไหมเลี้ยงควาย
ครับ
ครับแต่กี้เราก็เลี้ยงควายกี่ปอเนาะควายเนื้อ
ครับเอาไปขายเนื้อเอาเนื้อซื้อบ่ครับแต่กี้
ครับเพิ่น ครับ บัดนี้บ่คิดเลยว่าสิมาเลี้ยงควายงามแล้วก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้จั่งซี้นะครับ
ครับ
นั่นล่ะคือจุดเปลี่ยนก็เลยมาเลี้ยงควายช่วยพ่อ ครับ
อืมครับ สุดท้ายนี้รบกวนพี่พงษ์ช่วยแนะนำฝากถึงแฟนเพจ FC นะครับอยากฝากหยังถึงบ่ครับ
ครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผมที่ต้องการเลี้ยง ควายงามหรือว่าสายพัฒนานี่ ก็ถ้าเป็นผมนะครับผมอยากแนะนำว่าเราหาจับควายที่ว่าเป็น ควายสาวเนาะราคาประมาณบ่ถึงแสนหรือว่าประมาณแสนครับผมค่อยพัฒนาเราค่อยมาหาไอ้ พ่อพันธุ์ดังๆเราสามารถเลือกได้ครับผมว่าจะมาปรับโครงสร้างตัวแม่เราเท่าใด
อืมครับ
สำหรับมือใหม่ครับที่ว่าทุนยังบ่หลาย
ครับ
ครับผม แล้วก็ถ้าเราเลี้ยงไปจัก2-3 ปีหรือว่าเรามีทุน เราสามารถไปหาเอาตัวที่มันเราก่อชัดเจน ครับผมที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ซี้ครับค่อยค่อยพัฒนาขึ้นไป ครับผม
โอเคครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ครับทางรายการเบิ่งอีสานบ้านเฮาครับต้องขอขอบคุณครับพี่พงษ์ไว้หลายๆครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมช่องของเราครับ มีหยังแนะนำสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ